สวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการนะครับแบ่ง 2 จอนะครับตัวจอ Android นะวิธีการก็คือเข้าไปตรงนี้นะครับผมต้องการ เล่นแอปไหนก็สามารถที่จะซ้อน 2 จอได้นะครับหลักๆก็จะเป็น Google Map นะครับนี่นะครับเข้าปุ๊บกดวงกลมด้านบน 1 ครั้งนะครับแล้วก็ตัว YouTube นะครับนี่ครับผม แล้วก็กดวงกลม 1 ครั้งนะครับหลังจากนั้นกดสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ แอปก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับก็สไลด์ มาฝั่งหนึ่งนะครับ ไล่ตัวก็ฝั่งหนึ่งนะครับ เรามาโหลดนี่นะฮะอันนี้ก็เป็นตัว GPS นะครับก็เล่นได้ปกติตัวนี้เป็นฝั่ง YouTube นะครับผมลูกค้านะครับต้องการจอ Android นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวรุ่นไหนนะครับก็สามารถใส่ได้ตัวนี้เป็นจอ Android 9 นิ้วนะครับผมสามารถเลือกซื้อหน้ากากนะครับที่จะเป็นหน้ากากของหลายรุ่นได้นะครับหรือว่าจะเอาเป็นจอตรงรุ่นนะครับทางร้านก็มีหลากหลายให้เลือกนะครับตัวนี้นะครับผมนี่ฮะแบ่ง 2 จอได้นะครับผมนี่นะครับนี่ นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับผมสนใจนะครับจอ Android ตรงรุ่นก็สามารถสอบถามได้นะครับ